โอเค สวัสดีครับทุกคนนะ เดี๋ยวปรบมือ อ้าว ผิดเสียงอีกแล้ว <laughs> โอเค สวัสดีครับ อ่ะ วันนี้นะครับ เรามาสู่ Day เก้า กันแล้วเนาะ ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนครับได้เรียนกันมา แปด วันนะครับ แปด Day แล้วนะครับ โอ้ สิบสี่ วันใกล้จบแล้วนะครับ แต่วันนี้เพิ่งมาถึงที่ เก้า วันที่ เก้า แต่สิ่งที่สำคัญครับวันนี้ครับ เป็นเรื่องที่สำคัญอีกแล้ว เป็นเรื่องที่โคตร inspire อีกแล้วนะครับ หัวข้อแค่หัวข้อก็มาแล้วอะ Day เก้า พลังแห่งการจุดๆๆนะครับ แน่นอนนะครับ ผมจะไม่ไม่ได้มาสอนพลังงานสะกดจิต พลังการดึงดูดนู่นนั่นนี่อะไรผมผมไม่ใช่สายนั้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง หรือจะมาแชร์กับวันนี้ครับ คือพลังแห่งการโฟกัส เดี๋ยววันนี้จะพามามาท่องอีกโลกหนึ่งแห่งคำว่าโฟกัส มาทีนี้ทุกคนพร้อมกันแล้วครับ พลังแห่งการโฟกัส สาม step super focus หลายคนบอกว่าอะไรวะ อะไรคือโฟกัส ถ้าเกิดทุกคนเคยเรียนฟิสิกส์ม ห้า ฟิสิกส์ม สี่ ม ห้า นี่แหละ เรื่องเลนส์ ทุกคนก็จะได้ยินคำว่าเลนส์จะมีจุดโฟกัสของมัน ระยะที่มันชัด ระยะที่มันไม่ชัด นั่นก็คือจุดโฟกัส ถ้าเกิดใครเคยอ่านหนังสือหน่อยนะครับ แล้วเคยอ่านเรื่องของวอร์เรน บัฟเฟตต์กับบิลเกตนะครับเขาบอกว่าในงานวันเกิดนะครับของคุณน่าน่าน่าจะคุณพ่อนะครับ คุณพ่อของบิลเกตนะครับ แล้วเขาเชิญวอร์เรน บัฟเฟตต์ไป คุณพ่อก็เลยมามา challenge กันหน่อย สองคนนี้คุณประสบความสำเร็จทั้งสองคนเลยคุณบิลเกตคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์คุณเอากระดาษไปคนละแผ่นสิ แล้วคุณลองเขียนมาสิ key point ที่สำคัญที่ทำให้คุณเนี่ยมาถึงวันนี้ได้คืออะไร ทุกคนพูดมาคำเดียวเลยครับ คือคำว่าโฟกัส แต่ทีนี้ครับสิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวงที่คุณคิดไว้ในไว้ในสมองคุณจะไม่เกิดขึ้น ผม confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณไม่โฟกัสนะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยสำคัญไง จำคำนี้เอาไว้ เราโฟกัสไปที่ตรงไหน ความรู้สึกของเราจะไปที่ตรงนั้น แล้วความรู้สึกเราไปที่ตรงไหน มันเหมือนกับพลังงานที่เราทุ่มเทไปทั้งหมดเนี่ย มันไปอยู่กับสิ่งสิ่งนั้น ถ้าคุณโฟกัสกับความสนุกอารมณ์คุณ ความรู้สึกของคุณจะสนุก ถ้าคุณโฟกัสไปกับเกม แล้วคุณเล่นแล้วเครียด คุณจะเครียด ถ้าคุณโฟกัสไปกับสิ่งที่คุณคุณควบคุมไม่ได้ เช่นข่าวทุกวันนี้ที่เรากำลังฟังกันอยู่ แต่เราควบคุมมันไม่ได้ พลังงานของคุณจะไปอยู่ตรงนั้น จำคำนี้เอาไว้ คุณโฟกัสที่อะไรนะครับ ความรู้สึกของคุณจะไปที่ตรงนั้น โทนี่โรบินครับ เขานิยามคำคำนี้ไว้ว่าโฟกัสคือความรู้สึก แล้วความรู้สึกคือชีวิตของเรา เพราะว่าอะไร รู้สึกดีชีวิตดีไหมครับ ดี รู้สึกไม่ดีชีวิตโอเคไหม ก็รู้สึกเหนื่อยๆ โฟกัส เราโฟกัสไปที่ไหน ความรู้สึกเราจะไปที่นั่น แล้วถ้าเราให้ความรู้สึกกับสิ่งไหน นั่นแหละคือชีวิตของเรา หลายครั้งครับ ที่ทุกคนชอบบ่นตัวเองว่าเซ็ง แล้วชีวิตคุณก็จะเป็นแบบเซ็งๆ หลายครั้งที่ทุกคนบอกว่า เฮ้ยชีวิตทำไมกู inspire อย่างนี้วะ inspire ก็คือแบบมีแรงบันดาลใจอะไรอย่างนี้ ชีวิตคุณก็จะแบบรู้สึกว่าแบบมีอะไรน่าตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นครับ แค่คุณโฟกัสยังไง ชีวิตคุณจะไปอย่างนั้น มันมีคำคำหนึ่งนะ เขาพูดว่า where your focus goes นะครับ energy flow แปลว่าโฟกัสอยู่ที่ไหน พลังคุณจะไหลไปที่นั่น พอพลังคุณไหลไปอ่ะ ถ้าสิ่งนั้นดี มันคือการทุ่มเทในสิ่งที่แบบไปถูกทาง แต่ถ้าคุณไปโฟกัสผิดอย่างล่ะ จำคำนี้เอาไว้ เวลาคุณไปโฟกัสผิดอย่าง โฟกัสในสิ่งที่ไม่ใช่ โฟกัสในสิ่งที่แบบทำไปก็เสียเวลา สุดท้ายพลังงานของคุณก็จะไหลไปตรงนั้นที่ที่นั่นเหมือนเดิม แล้วสิ่งที่คุณจะเสียไปครับคือเวลาครับ Where you focus on expand นะครับ แปลว่าอะไรที่คุณโฟกัส สิ่งนั้นมันจะขยายขึ้นทันที แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าเราอ่ะไม่มีความสุข หรือว่าเราสำเร็จไม่เท่าที่ควรเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราโฟกัสเรากำลังโฟกัสผิดเรื่องอยู่หรือเปล่า แล้วคำถามที่เราจะต้องถามตัวเองครับ แล้วฉันต้องโฟกัสอะไร โฟกัสสามอย่างที่คุณจะต้องตอบตัวเองให้ได้ โฟกัสสามอย่างนะครับ ข้อที่หนึ่ง โฟกัส long term โฟกัส long term หมายความว่า ลองคิดดูสิว่าไลฟ์สไตล์จริงๆเนี่ย ก่อนตายเนี่ยอยากได้แบบไหน คุณอยากสร้างสรรค์ให้ชีวิตคุณเป็นยังไง ลองคิดดูหน่อย ผมได้พาทุกคนทำเรื่องนี้ครับ ไปในตั้งแต่ day สอง แล้ว โฟกัส long term คือการหาเป้าหมายของคุณ การหาไลฟ์สไตล์ที่คุณอยากได้ แล้วจดจ่ออยู่กับมัน เช่น ผมนะครับ อยาก ผมอยากได้แบบผมจะเล่าให้ฟังเลยนะ ผมมีบ้านอยู่ริมทะเล ผมคิดในใจ มีบ้านอยู่ริมทะเล คลื่นสาดซัด คลื่นซัด ลมปลิวไสว ผมนั่งอยู่หน้าบันไดบ้าน ไม่ใช่บันได ระเบียงที่มีสระว่ายน้ำ แล้วผมก็นั่งจิบน้ำเย็นๆ ในมือถือ iPad อยู่ แล้วผมก็ดูว่าวันนี้กำไรที่ผมรันมาตั้งแต่วันจันทร์เนี่ย มันเป็นยังไงแล้วบ้าง แล้วตาอีกคู่หนึ่งผมก็มองไปทางขวาที่เห็นลูกๆ กับภรรยากำลังเล่นกันอยู่ อย่างสนุกสนาน นี่ long term ของผม ผมก็จดจ่อมัน เฮ้ย อยากได้แบบนั้นว่ะ นั่นคือการโฟกัส long term โฟกัสว่าชีวิตเนี้ยจะเอาอะไร ต่อไปข้อที่สอง โฟกัส mid term โฟกัส mid term หมายความว่าการโฟกัสและการวางแผนวันต่อวัน เช่น ตอนนี้อยากเทรดให้ได้ หนึ่งพัน เหรียญต่อ ต่อเดือนวะอยากมีชีวิตที่มี หนึ่งพัน เหรียญต่อเดือนทุกเดือน โฟกัส mid term วางแผนวันต่อวันสิ ต่อวันคุณต้องทำอะไร ให้หนึ่งเดือนคุณได้สาม หนึ่งพัน เหรียญจำ day เจ็ดได้ไหม day เจ็ดใช่ไหมจานรองแก้ว ที่ผมให้เขียนสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไร ต่อวันน่ะ แล้ววันวันหนึ่งอ่ะ ต้องทำอะไรวะ ต้องทำอะไรเพื่อไอ้ที่จะได้ long term เนี่ย วันนี้ครับ ผมจะพาทุกคนมาวางแผนวันต่อวัน โฟกัส mid term คือแผนหนึ่งวัน หนึ่งวันฉันจะทำอะไรบ้าง มันมีคำคำหนึ่งจากจากหนังสือผมจำไม่ได้ละว่าอะไรนะครับ เขาพูดคำคำหนึ่งว่า ถ้าผมขอซื้อเวลาคุณอ่ะสิบปี คุณจะขายให้ผมไหม สมมุติผมรวยเท่าแบบเท่าเจ้าสัว ซี ที ซี พี เลย ผมบอกอย่างนี้ผมบอกว่า สิบ ปีเนี่ย ของพี่เนี่ย มันมีความจำเป็นของผมกับผมมากเลย ผมให้พี่พันล้าน มีใครขายบ้างครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ผิดสิ่งที่ถูกนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือ เห็นไหมพี่ๆทุกคนให้คุณค่าของเวลาตัวเองเท่าไหร่ บางคนให้ สิบ ล้าน สิบ ปีของฉันเนี่ยมีมูลค่า สิบ ล้านเลยนะ สิบ ปีของฉันเนี่ยบางคนมีมูลค่าร้อยล้านเลยนะ บางคน สิบ ปีของฉันเนี่ยพันล้านเนี่ยฉันก็ยังไม่ขาย และผมขอถามกลับไปครับ เวลาทุกวันนี้ที่พี่ไม่ขายทุกวันนี้เนี่ย พี่ใช้มันคุ้มค่าหรือยังครับ ถ้าเกิดใครนะครับ ใช้คุ้มค่าแล้ว ผมขอเสียงปรบมือให้ด้วย อ่า แต่ถ้าใครยังใช้ไม่คุ้มค่า คำว่าไม่คุ้มค่าเช่นอะไร แต่ละวันเนี่ยคุณยังโฟกัสในสิ่งที่มันไม่ได้ตรงกับเป้าหมายคุณอยู่ คุณยังไถมือถือเล่นอยู่ คุณยังใช้เวลาเสียเป็น สองสาม ชั่วโมงในการไถมือถือเล่น คุณยังเสียเวลาในการหลายๆชั่วโมงในการนั่งดูข่าวที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ ผมไม่ได้จะมาบอกว่าทุกคนใช้เวลาไม่เป็นประโยชน์ ไม่ใช่ แต่สิ่งที่ผมจะบอกครับคือ ทุกคนให้ค่ากับเวลาตัวเองมหาศาลมาก เพราะฉะนั้นเรามาใช้ให้มันคุ้มค่ากันดีกว่านะครับ เงินหายไปสูญเสียไปหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เวลาหายไปและสูญเสียไปเอากลับมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นครับ เวลามันกำลังนับนับถอยหลังเราอยู่ เวลาทุกอย่างกำลังนับถอยหลังเราอยู่ ผมไม่ได้พูดให้ทุกคนเครียด ไม่ได้ทำไม่ได้พูดให้ทุกคนซีเรียส แต่กำลังพูดให้ทุกคนรู้ว่า เฮ้ย มันกำลังนับถอยหลังอยู่นะ มันไม่ได้มีเพิ่มขึ้น หนึ่งวันทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน หลายคนอาจจะต้องทำงาน โอเค ให้ทุกคนไปโฟกัสที่งาน แต่สิ่งที่สำคัญครับ ทุกคนจะมีช่วงเช้าของตัวเอง ช่วงกลางวันของแต่ละตัวของของตัวเอง และช่วงกลางคืนของตัวเองครับ เช้า กลางวัน และกลางคืน ช่วงเช้าครับ คือช่วงที่คุณจะต้องมาเขียน หรือคุณอาจจะเขียนก่อนนอนก็ได้ ไม่ต้องเขียนนะครับ คุณจะต้องรู้ว่าวันนี้ฉันจะต้องทำอะไรบ้างให้เสร็จ วันวันหนึ่งครับ คนคนหนึ่งไม่สามารถทำได้เกินห้าอย่าง ถึงแม้ว่าทำไม่เกินห้าอย่างมันจะไม่ work เพราะฉะนั้นครับผมอยากให้ทุกคนครับเขียนสิ่งที่ตัวเองต้องทำจริงๆประมาณ สามถึงห้า อย่าง ที่จะต้องทำให้เสร็จนะครับมาในวันนี้ เช่นวันนี้จะต้องไปทำงานไปทำงานวันนี้มีงานอะไรที่ต้องต้องคุยด้วยวะ วันนี้จะต้องมีงานอะไรที่จะต้องต้องทำวะอันนั้นคือในส่วนของงานนะครับส่วนของงานมีอะไรบ้างอันดับที่สอง ในส่วนของ ชีวิตฉันเนี่ยถึงแม้ว่าฉันจะทำงานนะได้เงินเดือนใช่อยู่แต่จริงๆอ่ะฉันอยากเป็นเทรดเดอร์อ่ะวันเนี้ยฉันทำอะไรที่มันตรงกับการเป็นเทรดเดอร์แล้วหรือยังโอเคฉันตื่นมาวิเคราะห์กราฟหรือดูกราฟหนึ่งชั่วโมงหรือฝึกฝนในการดูกราฟหนึ่งชั่วโมง โอเคตรงกับเป้าหมาย happy เพราะถ้าฉันทำวันนี้ ฉันดูกราฟวันละหนึ่งชั่วโมงทุกวันทุกวันทุกทุกวันทุกวันอีกสิบเดือนข้างหน้าฉันจะเทรดเป็นแต่ถ้าวันนี้ฉันยังไม่ทำแล้วพรุ่งนี้ฉันก็ยังรอเวลาอยู่อีกสิบปีฉันก็ทำไม่เป็นนอกจากดูกราฟไม่พอครับอย่าลืมพัฒนาทางด้านอารมณ์ตัวเองด้วยพัฒนาอารมณ์ความคิดของตัวเอง หาอะไรที่มันแบบทำให้ฉันรู้สึก inspire อ่ะสักเรื่องนึง หาเรื่องดีๆฟังข้อมูลดีๆที่ทำให้ฉันแบบรู้สึกว่าฉันพัฒนาทางด้านอารมณ์และความคิดต่อไปฉันขอสักสิบห้านาที สูดหายใจลึกๆทำสมาธิหน่อยนี่คือด้านของ ชีวิตคุณต่อไปด้านสุขภาพว่าเดี๋ยววันนี้ออกกำลังกายกระโดดตบหน่อยแล้วกันสักสามสิบนาทีอย่างน้อย ถ้าฉันไม่ป่วยฉันก็ดูแลคนอื่นได้ต่อคิดแค่นี้เลยนะไม่ต้องคิดเยอะเลยนะไม่ต้องรอเวลาด้วยแค่ลุกมาเนี่ยแล้วก็กระโดดกระโดดตบสักยี่สิบครั้งนะครับสามสิบครั้งแล้วก็ วิดพื้นหน่อยนะครับหรือสควอตอะไรก็ได้หรือไปวิ่งจ็อกกิ้งกระโดดโลดเต้นอะไรให้เหงื่อมันออกก็ได้สักสามสิบนาทีนั่นก็ถือว่าเป็นการเอ็กซ์ไซส์แล้วต่อไปด้านความสัมพันธ์วันนี้จะทำอะไรให้ คนที่บ้านกินดีนะเฮ้ยวันนี้เดี๋ยวพาคนที่บ้าน ทำสุกี้กินดีกว่าวันนี้จะเล่นกับลูกยังไงดีมีเวลาให้ลูกหน่อยนี่คือด้านชีวิตเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยทำแค่นี้แหละบางคนเอาไปทุ่มเทกับงานหมดความสัมพันธ์พังสุขภาพพังชีวิตพังแต่งานรุ่ง work ปะล่ะ อืมไม่ work คุณให้คุณค่ากับตัวเองคุณป้อนความรู้ดีๆให้กับตัวเองคุณออกกำลังกายคุณหยอกล้อแฟนชีวิตคุณมันจะมีพลัง energy เพิ่มขึ้นเยอะคุณแค่ทำมาตารางตารางหนึ่งนะครับทำมาตารางตารางหนึ่งเขียน สิ่งที่ฉันต้องทำในวันนี้ช่วงเช้าช่วงที่คุณจะสามารถพัฒนาตัวเองได้ดีที่สุดจำคำนี้ไว้ คือช่วงเช้า มาเคลียร์ตัวเองว่าวันนี้มีแผนอะไรดีๆที่น่าที่ฉันต้องทำบ้างให้มันเสร็จในงานของฉันให้ทำในช่วงเช้าต่อมาช่วงกลางวัน ให้คุณโฟกัสไปที่งานของคุณ งานหลักใครทำงานประจำก็ทำแต่ใครที่เป็นเทรดเดอร์คุณก็โฟกัสทั้งเทรดทั้งพัฒนาตัวเองไประหว่างวัน ช่วงกลางวันเนี่ยใครทำงานประจำนะ เอางานเลยนะครับ เอางานเลย เอางานเป็นหลักเลย แล้วก็โฟกัสจดจ่อทำให้มันเสร็จนะครับ ความรับผิดชอบอะไรทำให้มันเสร็จในงานนั้น แล้วหลังจากนั้นครับ stop เรื่องงานซะ ช่วงเย็นไปให้ความสำคัญกับคนที่บ้าน ชีวิตมันจะเติมเต็มครับ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยมีกำลัง มี inspire มีทุกอย่างเลย ทุกอย่างมันจะเต็มหมด ถ้าเกิดคุณเติมมันเต็ม แค่เพียงคุณคุยกับตัวเองก่อน เอากระดาษมาแผ่นหนึ่ง วันนี้ทำอะไรบ้าง พรุ่งนี้เอาตั้งแต่พรุ่งนี้เลยนะ วันนี้ผมเชื่อมั่นว่าก่อนคุณนอน ก่อนคุณนอน วิธีการที่จะเขียนกระดาษเนี่ยให้ดีที่สุดว่าพรุ่งนี้วันวันวันต่อไปอ่ะเมื่อจะทำอะไรบ้างนะครับ ให้คุณเขียนตั้งแต่ก่อนนอน เพราะพรุ่งนี้เช้าคุณตื่นมาคุณจะได้ทำเลยนะครับ ผมตั้งเป็นวอลเปเปอร์ตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่เช้าเลยนะครับว่าตีห้าผมทำอะไรเอ่อหกโมงทำอะไรนะครับนู่นนั่นนี่จนถึงก่อนนอนผมทำอะไร เนี่ยผมทำอย่างเงี้ยแล้วตั้งเป็นหน้าวอลเปเปอร์เอาไว้ <laughs> นะครับ มันจะได้แบบ มันจะได้แบบไม่ลืมนะครับ มันจะได้ไม่ลืม ช่วงแรกพี่ๆเขียนจากสิ่งที่พี่ๆทุกคนเนี่ยกำลังคิดก่อนกำลังทำก่อน กำลังสามารถเป็นไปได้ก่อน สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ ทุกคนกระดาษแผ่นนี้ครับ เขียนตั้งแต่ตารางเวลาพรุ่งนี้เลยนะ ไม่ต้องเขียนเขียนแน่นมาก เอาเขียนแบบชิลๆแบบทำแล้วแบบสบายๆอ่ะ แต่ให้มันครบทั้งสามอย่าง ข้อที่สาม พอเรารู้แล้วข้อที่สองว่าวันพรุ่งนี้ตื่นไปต้องทำอะไรบ้าง อันที่สามคือ focus short term focus short term นี่คือเป็นสิ่งที่โคตรจำเป็น ทุกคนแทบจะหาเวลาในการจดจ่อกับอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย แทบจะยากมากๆเลย เอาง่ายๆ แค่ผมให้ทุกคนดูโทรศัพท์เนี่ย ดูอะไรสักอย่างหนึ่งอะนานๆ เกินสิบนาทีเนี่ย ก็ยากแล้ว จงโฟกัสหนึ่งชั่วโมงที่มีคุณภาพของคุณให้ได้ เช่น หาหนึ่งชั่วโมงที่คุณไม่สามารถที่จะมีคนใดคนหนึ่งมาสามารถกวนคุณได้หนึ่งชั่วโมงที่จะไม่สามารถโทรเออที่จะไม่มีโทรศัพท์มากวนคุณได้หนึ่งชั่วโมงที่คุณจะไม่จำเป็นต้องตอบไลน์หนึ่งชั่วโมงที่คุณจะไม่จำเป็นจะต้องตอบ demand ใครทั้งสิ้นหนึ่งชั่วโมงที่คุณจะไม่จำเป็นต้องไปทำกับข้าวให้ใครกินหนึ่งชั่วโมงที่คุณไม่จำเป็นจะต้องไปตอบสนองความต้องการของใคร แต่คุณจะทำเฉพาะสิ่งที่คุณอยากทำเท่านั้นในหนึ่งชั่วโมงนั้น เขาเรียกว่า focus short term ฝึกปฏิเสธให้เป็น เพื่อหาเวลาของตัวเองให้ได้ เหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทุกคนไม่มีเวลาเป็นของตัวเองคือ ทุกคนไปตอบสนองกับความต้องการของคนอื่นเยอะเกินไป เฮ้ยวันนี้เนี่ยพี่ให้ไปช่วยทำนู่นทำนี่อ่ะ เออต้องไปอ่ะ เฮ้ยวันเนี้ยต้องไปช่วยเอ่อใครคนใดคนหนึ่งนี่แหละทำอันนี้สักอย่างหนึ่งไม่ไปช่วยได้ไหมไม่ไปช่วยก็ได้แต่ว่าเกรงใจเขา มีใครเป็นแบบนี้ไหมครับ อยากจะมีเวลาสักหนึ่งชั่วโมงเป็นของตัวเอง แต่โดนรบกวนอยู่ตลอดเวลาเลย นี่แหละ เขาเรียกว่า focus short term หาเวลาที่เป็นคุณให้ได้ หนึ่งชั่วโมง ทีนี้เวลาที่ควรเป็นคุณที่สุดเนี่ยในหนึ่งชั่วโมงนั้นเนี่ยคือชั่วโมงไหน ชั่วโมงแรกคือชั่วโมงหลังตื่นนอน ชั่วโมงแรกหลังตื่นนอนคือเวลาของคุณ อย่าให้ใครมากวนคุณได้ ให้คุณสามารถนั่งสมาธิได้ ให้คุณสามารถคิดว่าวันนี้ฉันจะทำอะไรบ้าง ให้คุณคิดว่าวันนี้ถ้าฉันจะเทรดฉันจะวางแผนอะไรดี ลองนั่ง นั่งอยู่กับตัวเอง ชิลๆ เล่นๆ หลังตื่นนอน หนึ่งชั่วโมง แบบไม่ต้องดูโทรศัพท์ แบบไม่ต้องเช็คอีเมล แบบไม่ต้องเช็คกราฟ ไม่ต้องเปิดดูกราฟใดๆทั้งสิ้น นี่คือหนึ่งชั่วโมงหลังตื่นนอนที่ทุกคนต้องทำ ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น ข้อที่สอง ข้อถัดไป หนึ่งชั่วโมงก่อนนอน หนึ่งชั่วโมงก่อนนอนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะก่อนนอนทุกคนจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปบ่มไว้ต่อ อะไรที่เราชอบคิดไปทั้งวันจนไปถึงก่อนนอนน่ะ เราชอบเอาไปฝัน แล้วมันก็ทำให้บางวันก็ฝันร้าย บางวันก็ฝันดี เพราะฉะนั้นครับ ก่อนนอนห้ามเอาความคิดขยะ ที่คุณมีทั้งความเครียดเรื่องไม่มีตังค์ ความเครียดเรื่องของโควิด ความเครียดนู่นนั่นนี่ทุกอย่าง เอามันออกไปให้หมด แล้วบอกว่ากูจะนอน ขอไม่คิดอะไร ชิลๆ สบายๆ เรื่องนี้ต้องฝึกนะครับ หลายคนที่นอนไม่หลับเพราะลืมเคลียร์ตัวเองเรื่องนี้ นี่คือสาเหตุของโรคนอนไม่หลับ เพราะทุกคนเอาความทุกข์ตั้งแต่เช้าไปนอนด้วย แค่นี้แหละครับ นี่คือการโฟกัส short term วิธีการโฟกัส short term ให้ได้ดีที่สุด คือเลิกตอบสนองคนอื่น หรือถ้าเกิดจำเป็นต้องตอบสนองจริงๆ เช่น เฮ้ย จะต้องมีแบบไปส่งลูกที่โรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็บอกลูกว่าลูกแม่ขอสัก ยี่สิบ นาที เดี๋ยวค่อยพูดได้ไหม แม่ขอหายใจลึกๆก่อน
ลูกไปโรงเรียนไม่ทัน
ลูกไปโรงเรียนไม่ทัน <laughs> ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ลูกไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วนะครับ ทุกวันนี้ทุกคนหมดภาระหน้าที่ในการไปส่งลูกด้วย นี่ ได้ได้ได้ ใช่ครับ พูดง่ายแต่ทำยาก แต่เราจะทำง่ายถ้าเลยเกิดเราตัดสินใจที่จะทำ แต่ทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบผมนะ ทุกคนแค่ลองไปปรับเล็กๆน้อยๆในสไตล์ของทุกคน สิ่งที่ยากมันจะหลาหายากถ้าเกิดเราเริ่มทำทันที แค่เราตัดสินใจว่าเราจะทำอ่ะ แค่นี้แหละ เมื่อกิจวัตรประจำวันคุณภาพของคุณเกิดขึ้นครับ long term ครับ เป้าหมายที่คุณอยากได้มันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแค่แบ่งเวลาไปเรียนรู้เรื่องใหม่ ชีวิตก็ดีขึ้นแน่นอน จบ สรุป โฟกัส long term มองให้เห็นภาพว่าอยากได้อะไร ไลฟ์สไตล์อ่ะ อยากได้อะไร อันที่สอง แต่ละวันต้องทำอะไร อาจจะไม่จำเป็นต้องเขียนชัดเจนมากก็ได้ เขียนแบบคร่าวๆก็ได้ แล้วทำให้มันเสร็จ ทำให้แบบ สิบ อย่างวันนี้ที่ต้องทำให้เสร็จ ทำเสร็จสัก แปด อย่าง คุณจะรู้สึกโอ้สุดยอดมากเลยวันนี้ทำไม ฉันทำทุกอย่างที่ฉันเขียนไว้ได้เสร็จ แล้วหลังจากนั้นอันที่สาม หาชั่วโมงคุณภาพของคุณให้เจอ นี่คือการโฟกัส นี่คือคำว่าโฟกัส มันจะไม่ใช่แค่ว่าจดจ่อหรือเพ่งเล็งกับอะไรสักอย่างไม่ใช่ บางทีเพ่งเล็งกับอะไรบางอย่างมันเครียด บางทีจดจ่อการเทรดเครียด คุณลองมาปรับดูนะครับกับการ โฟกัส สาม ประเภทตรงนี้ วันนี้โอเคไหม สิ่งที่ได้แบ่งปันไปทุกคนรู้สึกว่า ทำให้ มีมุมมองเพิ่มขึ้นไหมครับสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ บ๊ายบาย